แม้ฟ้าฝนจะไม่เป็นใจแต่มวยดีมวยไทยเดินหน้าสร้างความสุขให้แฟนมวย วันนี้มาที่วิกแอร์เวทีมวยราชดำเนินพบกับศึกชูเจริญมวยไทยคัดสรรคู่มวยเอาใจแฟนมวย เริ่มด้วยคู่ค้ำของรายการชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์มุมแดงวีรชัยสิทธิ์ก้องสยามท้าแลกกับกฤษณะสิงห์ป้อมปราบตลอดการชกทั้งคู่แลกอาวุธมวยไทยกันแบบสุดมันโต้แลกเดือดกันแบบสนุกเข้าสู่ยกที่สี่วีรชัยมีศอกเหน็บศอกตัดผสมเกมคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมายกสุดท้ายกฤษณะอาศัยรูปร่างสูงยาวกว่าได้เหลี่ยมแข้งเหลี่ยมเข่าดูดีแต่ท้ายๆวีรชัยเร่งเดินเครื่องใช้ลูกขยันเดินบทเดินบี้ครบยกกรรมการให้ทั้งคู่เสมอกันชนิดให้วีรชัยชนะหนึ่งเสียง ต่อด้วยรองคู่เอกในรายการแจ็คสยามสอสมหมายมุมแดงวันนี้เสียเปรียบรูปร่างชัดเจนเมื่อเจอกับนาวาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมมวยเก๋าที่ห่างร้างเวทีไปนานทั้งคู่ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ยกสามแจ็คสยามมวยเตะขาต่อยหมัดเข้าหาแต่โดนดักด้วยหมัดซ้ายแข้งซ้ายเข่าซ้ายจนเข้าไม่ติดยกสี่แจ็คสยามยังลุยไม่เลิกแม้จะโดนซ้ายชนิดผ่านตลอดสุดท้ายพยายามโดดลุยเข้าวงในเจอจับรัดในแทงตีแบบเป็นชุดสิ้นสภาพลงไปนอนให้กรรมการจับยุติการชกไปในยกที่สี่ ปิดท้ายที่คู่เอกนำรายการเพชรบ้านแขกสอสมหมายมุมแดงประเภทเก๋าเกมฟิตซ้อมมาเยี่ยมวันนี้แลกเดือดกับเกล็ดแก้วนาวีอันดามันชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์เกมการชกเป็นเกล็ดแก้วที่วันนี้ได้สดได้ใหญ่กว่าเดินออกแข้งพยายามเข้าในแลกเข่าตามถนัดเพชรบ้านแขกล็อกในอยู่หมดวันนี้แม้จะช้าแต่เก๋าเกมออกอาวุธแบบหนักๆเน้นๆแม้ปลายยกสี่จะแลกแข้งกันจนกระจับของเพชรบ้านแขกหลุดได้หายใจหายคอใส่กันใหม่อีกรอบก็เป็นเพชรบ้านแขกที่เหนือชั้นกว่าเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมัน